สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย เป็นพิมพ์ใหญ่ ชายจีวรเรียกว่าอกวีนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้เพื่อนๆได้ ถามไถ่กันมานะครับ เราก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงคลิปบ้างแล้วนะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยสุกแล้วก็ เป็นพระที่ อยู่ในกรุ ปีหนึ่งนะครับในปี 2408 ในพรรษานั้นเจ้าพระคุณท่าน สร้างพระ คิดว่าออกพรรษาจะแจกให้กับญาติโยม ทำเสร็จท่านก็นำมาเก็บไว้ที่เจดีย์ทางด้านทิศเหนือของพระอุโบสถวัดระฆัง พอเก็บไว้ได้ไม่นานน้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อนองท่วมตลิ่ง ท่วมเจดีย์ ข้างพระอุโบสถวัดระฆังจึงทำให้เจดีย์เอ่อนองชุ่มฉ่ำขังไปด้วยน้ำ จึงเกิดให้พระที่อยู่ในเจดีย์นั้น แช่น้ำอยู่นานพอสมควรหลายเดือน นำออกมาก็เลยมีสภาพเป็นเช่นนี้นะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยสุก ผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหนะครับคือองค์นี้ แล้วทีนี้พ่อใหญ่มหาก็อยากจะ นำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับพ่อใหญ่มหาไม่กล้าเจาะนะครับก็เลยคือท่านแตกอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เราเอาน้ำขมิ้นนะครับเอาน้ำขมิ้นมาใส่ตรงที่ท่านแตกตรงนี้นะครับนี่ เอาน้ำขมิ้นมาใส่อย่างนี้นะครับ คือพ่อใหญ่มหาเห็นครูบาอาจารย์ท่านเอาของแหลมมาสะกิดดังกริกกริกกริกเลยนะครับ ทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหาพิสูจน์จะไม่กล้าเอาของแข็งมาสะกิดท่านนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไม้ไผ่นะครับนี่ เอาไม้ไผ่นี่มาขูดมาถูตรงที่ท่านแตกชำรุดอยู่แล้วเนี่ย คือถ้าจะแดงเขาก็แดงขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าจะแดงก็แดงขึ้นมาเลยนะครับ คือถ้าไม่แดงก็คือก็จะเหลืองอย่างนี้นะครับถ้าแดงท่านก็แดงขึ้นมาอย่างนี้นะครับรอยที่เอาไม้ไผ่ไปสะกิดอย่างนี้นะครับนี่ แตกหักชำรุดเนี่ยนะครับ หลายองค์ที่พ่อใหญ่มหาทดลองถ้าเชื่อว่า ใช่ แท้แน่นอนเอาน้ำขมิ้นลงก็เหลืองอย่างนี้นะครับคือจะไม่กล้าเอามีดแหลมๆหรือของมีคมมาสะกิดท่านนะครับ ก่อนที่จะทำก็ขอขมาท่านก็เอาไม้ไผ่นี่แหละครับนี่มาสะกิด ตรงที่ท่านแตกอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ เอาน้ำขมิ้นลง นะครับอย่างองค์นี้นะครับนี่ท่านมีรอยนะครับท่านมีรอยยุบมีรอยแตกอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ มีรอยยุบรอยแตกอยู่แล้วเนี่ย แค่เราเอาไม้ไผ่เนี่ยสะกิดนะครับแล้วก็เอาขมิ้นลงท่านก็เหลืองนะครับ ถ้าแดงก็แดงไปแล้วนะครับนี่ ด้วยความเคารพนะครับเป็นความ คิดเห็นส่วนตัวนะครับทุกครั้งที่พ่อใหญ่มหาทดลองลักษณะอย่างนี้ ก็จะบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่า ไม่ใช่เป็นบทสรุปนะครับ เพราะว่าน้ำขมิ้นนี้ยังไม่มีข้อยุติว่า ถ้าพระแท้แล้วจะเหลืองพระปลอมพระเก๊พระไม่ทันยุคถึง ยุคเนี่ยพอเอาน้ำขมิ้นลงก็จะแดงทันทีแดงทันทีเลยนะครับเพื่อนๆแดงเหมือนแดงเลือดนกเลยนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับนี่เนื้อบอบช้ำบ้างเนื้อ คล้ายๆกับ เนื้อเน่าที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกครับแต่ด้านหลังขององค์นี้ นะครับเป็นลักษณะหลังที่บอบช้ำเห็นไหมครับนี่สีเขียวอ่อนๆคล้ายกับน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย ผุดขึ้นในเนื้อพระนะครับแล้วก็คอยปีแยกแตกออก เป็นรากผักชีเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย คือแช่น้ำอยู่นานพอสมควรนะครับนี่แล้วท่านก็แตก แยกอยู่แล้วพ่อใหญ่มหาก็ขอขมาท่านก็เอาน้ำขมิ้นลง ตรงนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเราช่วยกันพิจารณานะครับ เราดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างท่านก็เห็นไหมครับนี่ ลักษณะเนื้อพระนี่โยมไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ ลักษณะเนื้อพระนี่โยไปด้านหน้านะครับ เป็นลักษณะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เนื้อพระเนี่ย เนื้อพระนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับ เป็นลักษณะเนื้อเน่า หนังบอบช้ำนี่นะครับ รอยปีแยกนี่ เราเห็นปูนเปลือกหอยสีขาวเลยนะครับเนี่ย สีขาวอย่างนี้ถ้าเราอยากจะพิสูจน์เราก็แค่เอาน้ำขมิ้นลงสะกิดนิดเดียวก็แดงแล้วนะครับ ถ้าเหลืองก็เหลืองเลยนะครับอย่างเงี้ยดูแล้วนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ พ่อใหญ่มหาก็ เลยขอขมาท่านแล้วก็ทดลองดูนะครับเราเอามาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้าท่านนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรอกวีเห็นไหมครับนี่อกวีนะครับ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรอกวี ดูหน้าอกนี้ก็ ไหลทางด้านขวาเราซ้ายองค์พระนี่จะสูงขึ้นเห็นไหมครับ เนื้อด้านในนี้ก็จะ ม้วนเข้าไปด้านในหาซอกแขนเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับนี่ แล้วก็ซุ้มระฆังเป็นไงครับซุ้มระฆังนี้ โยได้สมมาตรกับองค์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะตกท้องช้างเลยนะครับเพื่อนๆนี่เกศนี่ยุบไปหาเนื้อพระด้านในแล้วก็สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง องค์นี้คลาสสิกนะครับเพื่อนๆถ้าเราดู เนื้อซุ้มระฆังด้านในจะต่ำนะครับนี่เนื้อด้านในนี่เขาจะต่ำ เนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนี่จะสูงนะครับเพื่อนๆเนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนี่จะสูงนะครับ จะสูงแต่ว่าเนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่เขาจะต่ำนะครับ แล้วเนื้อด้านในซอกรักแร้นี่ตรงนี้นะครับนี่ เนื้อด้านในซอกรักแร้นี่เขาก็จะ ต่ำกว่าเนื้อด้านบนนี้ครับ เนื้อด้านบนหัวไหล่นี้จะสูงกว่าเนื้อในซอกรักแร้นะครับ แล้วก็เนื้อ ด้านนอกซุ้มระฆังนี้จะสูงกว่าเนื้อด้านในซุ้มระฆังนะครับองค์นี้ดูแล้วคลาสสิกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเรามาดูเรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้เป็น แป้ง ปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิกซึ่งเหเนี่ยคลุกเคล้า เข้าด้วยกันนะครับเรียกว่าผงวิเศษพุทธคุณ5ประการนะครับ เราดูขาท่านเลยครับนี่ขาก็ตรงกับข้อศอกนี้นะครับนี่ ส่วน เส้นขอบกระจกเส้นบังคับพิมพ์ หรือเส้นวาสนาหรือเส้นประตูแก้ว ครูบาอาจารย์ต้องก็พาเรียกหลาย หลายอย่างนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณาด้วยใจของเราเอง เราดูนะครับเพื่อนๆ ดูฐานสิงเห็นขาสิงลำไรลักษณะตกท้องช้างเล็กน้อยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูความสวยงาม แล้วก็ คาบเนี่ยเป็น คาบ อนากอไนท์นะครับ หรือคาบแคนไซต์ นะครับผุดขึ้น ในเนื้อพระนะครับ เกิดจากการผลักดันของน้ำมันตังอิ้วนะครับจากด้านในขึ้นมา มาเจออากาศร้อนชื้นเย็นฉับพลัน จึงเกิดสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กดังที่เรารู้กันนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่านี่แหละครับเนื้อช็อกโกแลตสมเด็จวัดระฆังผิวพรรณเนื้อช็อกโกแลตนี่เห็นไหมครับ แดงเหมือนเนื้อช็อกโกแลตเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ท่านสังเกตท่านเฝ้ามองนะครับเนื้อช็อกโกแลตเนื้อแตกลายงาแตกลายสังคโลก ผลมะกอกสุกสีผลมะกอกสุกสีฟักทอง สีขมิ้นสีเหลืองมันปูสีมันปู ท่านก็พาเราเรียกนะครับท่านเกิดจากการเฝ้ามองแล้วก็เฝ้าสังเกต เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์พระเห็นไหมครับองค์นี้ดูแล้ว คลาสสิกนะครับเพื่อนๆเนี่ย พ่อใหญ่มหาได้มานานแล้วนะครับองค์นี้ ดูเกศสิครับนี่ ตกท้องช้างเลยนะครับนี่ ลงไปหาเนื้อผ้าสะบัดขึ้นมานะครับ อันนี้พิสูจน์กันให้เห็น จะๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่เอาขมิ้นลงเลยเห็นไหมครับ คือถ้าเหลืองก็เหลืองนะครับถ้าแดงก็แดงแค่ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เอาปลายเข็มสะกิดแค่นี้ก็พอนะครับแต่พ่อใหญ่มหาเห็นครูบาอาจารย์บางท่านนี่เอาคัตเตอร์นะครับขูดข้างดังกริกกริกดูแล้วแบบ ตกใจนะครับคือไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับถ้าเราเชื่อเราศรัทธาเนี่ย ถ้าท่านจะแดงเนี่ยเอาแค่ปลายเข็มสะกิดลงตรงเนี้ยขมิ้นลงก็แดงแล้วนะครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาเนี่ยคือท่านแตกอยู่แล้วนะครับนี่ท่านแตกอยู่แล้วก็เอาไม้ไผ่นะครับเรียกว่าไม้ไผ่เล็กๆนะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่คมๆอย่างเงี้ยนะครับสะกิดเนี่ยสะกิดก็แตกแล้วครับเนี่ย สะกิดก็แตกแล้วก็เอา น้ำขมิ้นลงนะครับเอาน้ำขมิ้นลงก็รู้ว่าท่าน เหลืองหรือแดงก็รู้แล้วนะครับเอาลงตรงนี้นะครับนี่เวลาขูดต้องก็ออกหมดนะครับอย่างเงี้ยเห็นชัดนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ด้วยความเคารพนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับเพื่อนๆยังไม่มีข้อสรุปนะครับพ่อใหญ่มหาก็ทดลองดูนะครับเพราะว่าเราไม่ได้นำพระมาเพื่อที่จะไปสืบต่อไปปล่อยต่อไปให้คนอื่นเช่าต่อนะครับเพียงแค่เรามาทดลอง พ่อใหญ่มหาเห็นครูบาอาจารย์บางท่านพูด ก็อยากทดลองดูนะครับเพราะเราศึกษาตามตำราพ่อใหญ่มหาก็จบด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีมา ก็อยู่กับวัตถุโบราณอยู่แล้วนะครับอันไหนที่ตำราบอกเราก็เชื่อ ก็ทำใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็มีเหตุผลอื่นมาประกอบเราก็เชื่อตามนั้นทางหลักวิชาการเห็นไหมครับเพื่อนๆ อย่างองค์นี้ด้านหลังเนี่ยท่านปริแยกแตกนะครับนี่ แตกเป็นรากผักชีเลยนะครับเนี่ย สะกิดออกเนี่ยถ้าเราเอาขมิ้นลงตรงนี้เราก็ เอาลงจุดเดียวก็รู้แล้วนะครับเพื่อนๆบางท่านก็ขอบข้างนะครับ ถ้าขอบข้างก็ได้นะครับนี่เอาลงขอบข้างก็ได้ หรือจะ แต่ขอบข้างมันไม่แตกนะครับพ่อใหญ่มหาก็ไม่กล้าเอาของมีคมหรือว่า เอาวัตถุอื่นมาสะกิดท่านนะครับ ก็เราเห็นท่านแตกอยู่แล้วก็ง่ายนะครับท่านแตกเป็นรอยอยู่แล้วดั้งเดิม เราก็เอาไม้ไผ่มาสะกิดแล้วก็เอาน้ำขมิ้นลงแค่นั้นเองนะครับ ด้วยความเคารพนะครับอันนี้เราศึกษา เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆนะครับ เราเชื่อยังไงเราก็ทำตามนั้น อย่างองค์นี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เชื่ออยู่แล้วนะครับว่าดูจากผิวพรรณดูจากเนื้อหาดูจากมวลสารดูจากความเก่าดูจากการยุบแยกแตกร้าวรานของท่านเนี่ย เชื่อว่าท่านเนี่ย เป็นพระแท้แน่นอนถึงยุคเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ เพื่อนๆท่าน ขอมาก็เลยทำให้นะครับ แล้วก็เป็นจริงนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูอกวีด้วยนะครับอกวีนี่สวยนะครับนี่อกท่านแล้วก็ ลักษณะการเฉียงขึ้นของรักแร้ก็ได้ส่วนตามตำรานะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูองค์ครูใน ตำราได้นะครับ องค์ครูสมเด็จองค์ดาราในทำเนียบพระสมเด็จ50องค์นะครับเนี่ย ลักษณะ ซอกรักแร้ท่านจะเฉียงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับเนี่ย สมมาตรดีนะครับเนี่ย แล้วก็ขานี่ก็ตรงกับข้อศอกนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะ ฐานสิงก็ ตกท้องช้าง ส่วนซุ้มระฆังนี้สวยงามได้สมมาตรเนื้อเนี่ย เห็นก้อนผงพุทธคุณเนี่ย เป็นเม็ดๆเลยนะครับอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย จึงทำให้พ่อใหญ่มหาเนี่ยมั่นใจนะครับ มั่นใจว่าองค์นี้แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ดูสิครับเพื่อนๆดูซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆังเขามีรอยยุบรอยแยกปีแยกขาวนวลใสเหมือนแก้วเลยนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือน สีช็อกโกแลตนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับเนี่ย แต่สมเด็จวัดระฆังเขาจะไม่สีเดียวกันตลอดนะครับ เขาจะมีทุกจุดทุกสีถ้าพระสมเด็จวัดระฆังสีเดียวกันหมดทั้งองค์นี้ก็ให้ระวังไว้นะครับ อย่างนี้ พ่อใหญ่มหาก็ นำมาทดลองด้วยขมิ้น ก็เหลืองอย่างที่เราเห็นแล้วก็ลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วย แม่เหล็กดูนะครับอย่างนี้จะต้องมีเหล็กไหลไผ่ดำ เหล็กน้ำพี ไม่มากก็น้อยต้องมีแน่นอนนะครับในองค์พระ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆเราลองมาดูพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ คือก็ประมาณนี้นะครับกำลังสวยกำลังงามอ่อนช้อยชะมดชะม้อยเลยทีเดียวนะครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยไม่ถึงกับกระโดดใส่หรอกครับก็มาอย่างนี้แหละสวยงามนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับเราศึกษาแบบนั้นก็สะสมแบบนั้นนะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆสามรอบก็มาแบบโน้มเอียง สวยงามนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ สวยงาม เอาน้ำขมิ้นลงก็เหลืองอย่างที่เพื่อนๆเห็นกับตาเลยนะครับนี่ทำให้เห็นกับตาเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่พิสูจน์ว่าจะแท้ เสมอไปนะครับ ขอย้ำนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงคลิปครั้งหนึ่งแล้วเพื่อนๆขอมานะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็มีลักษณะแบบเดียวกัน พ่อใหญ่มหาก็เลยบอกว่าถ้ามีแบบเดียวกันก็ต้องผ่านทั้งสองหลักสูตร ทั้งน้ำขมิ้นด้วยทั้งพิสูจน์ด้วยแม่เหล็กด้วยก็ผ่านทั้งสองอย่างเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ